สวัสดีครับ มื้อนี้มีกับข้าวกับแกล้มเด็ดๆมาฝากคือเก่าครับ เมนูต้มโคล้งปลาหมึกไข่ครับ ปลาหมึกกะตอยไข่ต้มใส่ใบกะเพราหอมๆ ซดน้ำร้อนๆครับพี่น้อง เป็นกับข้าวกะทีเด็ด เป็นกับแกล้มกะสุดยอดครับ สำหรับวิธีเฮ็ดกะง่ายๆคือเก่าล่ะครับ นี่ครับหมึกกะตอยไข่เราเอาพวกตาเอาพวกหมึกมันออกแล้วเด้อครับล้างทำความสะอาด ส่วนเครื่องต้มผมก็สิมีตะไคร้ซอยครับ ตามด้วยข่า หอมแดงบุบ บุบพอแตกเด้อครับ ตามด้วยกระเทียม มะเขือเทศ มะนาว ใบกะเพรา หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือคั่วพริกแห้งเด้อครับ คั่วพริกแห้งใหม่ใหม่มันจั่งหอมครับพี่น้อง ส่วนเครื่องต้มยำเราก็สิไปคั่วมันหอมก่อนเด้อครับ ข่า ตะไคร้ หอมแดง พริกขี้หนูสวน กระเทียม คั่วจนเริ่มมีกลิ่นไหม้เกรียมพู้นล่ะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำ เอาเครื่องที่เราคั่วไว้ลงต้ม ปรุงง่ายง่ายด้วยเกลือ ผงปรุงรส ผงนัว น้ำตาลตัดรสจักหน่อยหนึ่ง มะเขือเทศ ใบมะกรูดฉีก ตามด้วยพริกที่เราคั่วนะครับ น้ำปลา หลังจากนั้นเราก็รอให้น้ำมันเดือดเลยนะครับ เดือดจักนาทีสองนาทีผมก็จะเอาปลาหมึกลงเลย ต้มจนปลาหมึกสุกพู้นล่ะครับ ครับ แนะนำปลาหมึกไข่เด้อครับ ต้มมันจั่งบ่หดเหลือตัวน้อยน้อยครับ สุดท้ายเราก็ใส่ใบกะเพราครับพี่น้อง ปิดไฟเติมมะนาวครับ ความเปรี้ยวนี่ตามมักเลยเด้อครับ แซ่บจี๊ดแน่นอน ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองว่าแซ่บจ๊วดแน่นอน สำหรับมื้อนี้ก็มาแซ่บนำกันครับ